ก็สวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้เรากลับมาแล้ว วันนี้เราจะมารีวิวเจ้า jungle disguise dutch นะครับ ก็คือเป็นตัวละครที่อยู่ในเรื่องคนไม่ใช่คนนะคือคู่ปรับของเจ้า Jungle Hunter นะครับ ที่เป็น predator นะครับ ก็ตัวนี้ก็คือรับบทโดยลุงอาโนนะครับ ตอนนั้นลุงอาโนเล่นเป็น dutch นะครับ แล้วก็ไปสู้กับ predator นะ สู้ไม่ได้นะทุกคนก็เลยต้อง ปลอมตัวแบบให้กลมกลืนกับธรรมชาตินะ เดี๋ยวโคลนมาทานะทำให้แบบ predator เนี่ยมันมองไม่เห็นนะ แล้วเราฉวยโอกาสจังหวะเปิดฉากสู้กับ predator นะ เออ ต้องอย่างนี้เลย สุดจริงนะครับผม ซึ่งตัว Jungle Hunter ผมก็รีวิวไปแล้วนะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ ไว้ด้านบนตรงนี้ให้นะครับผม สำหรับ Jungle Hunter นะ เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันนะ กล่องที่ให้มาก็จะมี figure model นะครับ แล้วก็จะมีคันธนู แล้วก็เป็นครบเพลิงนะฮะ จะมาแล้วก็ figure แบบนี้ แล้วอีกถาดด้านหลังก็จะเป็นพวก อาวุธ อาวุธเสริม พวกอาวุธที่มันใช้นะ ก็เป็นพวกทุ่นระเบิดหอก ไอ้ลูกธนูนะ นี่ detail ก็โอเคนะ ในระดับของ NECA เดี๋ยว ซูมให้ดูแล้วกัน นี่เป็น detail โดยประมาณนะฮะ อารมณ์เหมือนเหมือนไม้จริงๆเลยนะครับผม ก็เป็นคบเพลิง ประมาณนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปแกะกันดีกว่า ก็สำหรับตัว figure model นะครับ ดูรายละเอียดเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ เพราะว่าการลงสีการอะไรเราก็ต้องเข้าใจว่ามันเป็นโคลนนะ อาจจะมีพวกใบไม้อะไรติดมาเดี๋ยวให้ดูรายละเอียดของโคลนนะ ทุกคน เนี่ยที่หน้าของดัชเนี่ยมันจะมีเลือดออกที่ปากด้วยนะ แล้วก็จะมีสายพวกอันนี้มาให้ น่าจะเป็นสายอะไรสักอย่างนะทุกคน <laughs> ไม่แน่ใจว่าเป็นสายอะไรนะครับ เป็นเหมือนใบไม้ตรงนี้นะ NECA ทำมาเป็นมีเส้นเลือด มีนาฬิกาด้วยนะทุกคน ตรงข้อแขน กางเกงลายพรางทหารนะครับ สีเนี่ยอาจจะเอ่อเป็นแสงไฟในกล้องนิดนึงนะทุกคน มันอาจจะแบบ แต่โมเดลจริงๆคือว่าเนียนอยู่นะ สวยอยู่นะครับ ก็ part ที่ให้มา เดี๋ยวจะให้ดู part ให้มานะ เนี่ยโดยรวมก็จะมีประมาณนี้นะ จะมีคบเพลิงธนูเนี่ยมันเป็น เส้นจริงๆนะทุกคนแบบยืดได้เนี่ย แต่ยิงยิงไม่ได้นะ หมายถึงเป็นเป็นยาง คือ NECA เขาออกแบบมามาดีนะ รายละเอียดอะไรเนี่ย อารมณ์แบบว่าจะไปสู้กับ เจ้า predator และอะไรเงี้ยนะ มีคบเพลิงนะ ถ้าใครดูในหนังอะติดตามในหนังอะคือพวกนี้ก็จะรู้เลยว่า เขาใช้ยังไงนะในการต่อกรกับ predator พวกนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาลองดูจุดขยับอะไรนะ จริงๆอ่ะจุดขยับของเอ่อโมเดล figure พวกเนี้ยก็เห็นเห็นกันเนี่ยพวกต้นขาขยับได้นะครับ เขาขยับได้แขน ข้อมือเนี่ยหมุนได้นะครับผม ข้อมือนี่หมุนได้เลย นะ แล้วก็ หน้าตา เหมือนนะ เหมือนในระดับหนึ่งเลยครับ ลุงอาโนก็ดูครับ หัวอะไรก็ขยับได้ปกติทั่วไปนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกัน ว่าในลำมุมมุมในข้างเนี่ยเห็นไหม ดูมีลักษณะนี่คล้ายลุงอาโนอยู่นะ เห็นไหมหลังก็จะแอบแนวท้วมๆหน่อยก็คือลุงอาโนเนี่ยก็คือแบบ เป็นคนร่างใหญ่อยู่แล้วนะ แล้วดูด้านหลังเนี่ย ก็จะมีพวกใบไม้ติดก็ว่าสมจริงมากเลยนะ โอเคเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะลองเอาพวก เครื่องประดับที่มันแถมมาให้เนี่ยใส่กับ figure model ดูนะครับไป โอเคเราก็เอาพวกอาวุธที่ให้มาเนี่ยลองใส่ลองประดับดูแล้ว ก็จะประมาณนี้นะคน ลุงแกถือคบเพลิงนะครับ dutch นะ dutch โคลนนะที่เราจะเรียกในติดปากใน นักสะสมนะเรียกว่า dutch โคลนนะครับ
Okay.
แล้วก็อันนี้เป็นอาวุธนะเดี๋ยวให้ dutch ถือก็เป็นพวกแบบอย่างนี้ มีดหอกที่ดัชทำขึ้นมาครับ เพื่อต่อสู้กับ predator นะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลัง เนี่ยอันนี้ผมก็เอาเสียบเข้าไปนะ อาจจะเสียบได้ไม่หมดนะครับ เพราะว่ามันเยอะจริงๆนะ เราต้องเลือกเอาว่าเราจะจัดยังไง อันนี้แล้วแต่คนที่จะจัดเลยนะว่าจะจัดกันยังไงนะทุกคน อันนี้ด้านหลังก็ประมาณนี้ ก็รายละเอียดการถือธนูก็ ประมาณนี้เนาะ มันอาจจะง้างไม่ได้เหมือนของจริง แต่ก็ เป็นการขยับจุดของ figure เนี่ย เราสามารถจัดท่าทางตามใจของเราได้นะครับ กับอาวุธที่ให้มา ก็คือโอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับผม ซึ่งใครที่ชอบ Predator ภาคแรกคนไม่ใช่คนเนี่ย อยู่แล้วนะ ต้องจัด Dutch โคลน คือของมันต้องมีอ่ะทุกคน ใครที่ยังไม่มีรีบหานะครับผม Dutch โคลนนะครับ ก็นะครับสำหรับใครที่เป็นสายเอ่อ Predator นะครับผมภาคแรกนะครับ ที่เราจะรู้จักกันในชื่อว่าคนไม่ใช่คนเนี่ย ต้องมี Dutch นะครับ Dutch เนี่ย ของมันต้องมีจริงๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นคู่ปรับตลอดกาลของ เจ้า Jungle Hunter นะครับ คือต้องมีเลยนะทุกคน มันเป็นจุดเริ่มต้นของ อ่า predator นักล่าที่ลงมาล่าบนโลกแล้วมาเจอกับ dutch นะครับ หนังเรื่องคนไม่ใช่คน อ่า ก็ลองไปหาดูกันแล้วกันนะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปรีวิวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม แล้วก็เจอกันในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นตัวไหนตัวอะไรที่ผมมีอยู่ผมจะรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
Okay.
ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ